สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับการรีวิวของผมเอง วันนี้เรามีลำโพงตัวใหม่นะครับ แบรนด์ havit นะครับ เป็นลำโพงพกพาขนาดเล็กนะ รุ่น SK800BT นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่พัฒนาใหม่มาจากตัวเดิมที่เคยมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ คือรุ่น SK592BT ตัวนั้นเป็นตัวที่ขึ้นชื่อมากที่ว่าเป็นลำโพง ขนาดเล็ก แล้วก็เสียงดีมาก เสียงดังมาก ซึ่งตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่พัฒนามาทำให้เสียงดีขึ้น มีเบสที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ผม หาดูรีวิว จาก วิดีโออื่นแทบจะไม่มีวันนี้ก็เลยถือโอกาสได้มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันครับว่าเสียงเป็นยังไงนะ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูคุณสมบัติคร่าวๆกันก่อนเนาะ ตัวนี้สามารถรับแหล่งไฟล์เสียงได้นะครับ จากทาง USB แล้วก็ตัว SD card หรือว่าจะทาง AUX นะครับ ซึ่งหลักๆ ถ้าเราใช้ก็อาจจะผ่านทางบลูทูธมากกว่าเนาะ ทีนี้ ตัวนี้สามารถรับวิทยุได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นลำโพงขนาดเล็กราคาประหยัดแล้วก็ทำได้หลากหลายมากเลย แถมสามารถพูดคุยตอบโต้ใช้รับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ มีไมโครโฟนในตัวอยู่บริเวณแถวๆนี้ แล้วสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ควบคุม control เพลงได้คือครบถ้วนครบมากๆเลยนะครับ ตัวเนี้ย สำหรับราคานี้ครับ มาถึงเรื่องของเสียงนะครับ ก็ตัวนี้จะมีลำโพงอยู่1ดอกนะครับ อยู่วงกลางตรงนี้นะครับ ถ้าอาจกล้องอาจจะมองไม่เห็นเนาะ มันจะมีวงอยู่ตรงนี้1อัน แล้วก็ด้านหลังก็จะมีช่อง sub bass นะครับ อยู่ตรงนี้ ก็สามารถวางแบบไหนก็ได้ไม่มีผลต่อเรื่องของเสียงนะครับ ตัวฐาน มีตัวแผ่นยางหนึบๆนะครับ ซึ่งวางแล้วไม่ลื่นง่ายๆ คือแบบแน่นมาก วางแบบไม่ถลายนะฮะ เวลาเบสมันกระแทกกระทันเนาะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันละครับ เรามาลองเชื่อมต่อกันเลยนะครับ ซึ่ง <laughs> จะบอกได้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเวลาเปิดเครื่องการเชื่อมต่อนะครับ เสียงมันจะแปลกๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันดูนะ เนี่ยครับ โอ้โห กว่าจะสำเร็จได้คือมีเสียงอะไรไม่รู้ออกมาเยอะแยะ บางคนอาจจะชอบนะครับ แต่ผมสำหรับผมว่ามันดูมันเยอะไปเนาะ แล้วดูฮะ ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ ตัวนี้มีไฟ LED ซึ่งแบบแรงมากเลยนะครับ แรงแบบ โอ้ อะไรเนี่ย คือเข้าตานะครับ ถ้ามองผ่านกล้องอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่พอคือถ้าใช้งานจริงอะ แนะนำว่าเอาไปห่างๆตาเลยครับ เพราะว่าตัว LED เม็ดเนี้ยคือแบบจ้ามากๆเนาะ อันนี้เป็นข้อเสียของมัน ทีนี้เจ้าตัว LED ตัวนี้นะครับ มันก็มีคุณสมบัติคือมันจะบอกเป็นสถานะบอกว่า มันเชื่อมต่ออยู่ ถ้าสมมติเป็นไฟสีฟ้าค้างแบบนี้นะครับ ก็คือมันเชื่อมต่ออยู่เนาะ แต่ว่าพอเรากดเล่นเพลงนะครับ มันก็จะมีการกระพริบบอกว่าเสียงกำลังออกจากที่ตัวมันนะฮะ แล้วถ้าเราหยุด เล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ สักพักหนึ่งมันก็จะเกิดการคล้ายๆแบบว่าเป็นระบบอัตโนมัติที่ ตัด ตัดให้รับรู้ว่า มันไม่มีเสียงออกแล้วเงี้ยฮะ แต่ว่าพอเรากดเล่นใหม่มันก็จะเป็นเห็นไหมฮะ พอกดเล่นใหม่ปุ๊บมันก็จะกระพริบใหม่เดี๋ยวดูนะฮะ sample เสียงกันไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามา test เสียงกัน อีกที หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้น้ำหนักไม่ได้มาก น้ำหนักค่อนข้าง เบาพกพาง่าย ถือหิ้วแบบนี้ได้นะฮะ ดูดิ ก็ ตัวเล็กคุณภาพดี เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันเลยดีกว่าครับ